มีคำอธิบายจากผู้เชี่ยวชาญการตรวจสอบกรณีการใช้สารกระตุ้นในวงการกีฬานะคะว่าควรที่จะต้องเฝ้าระวังอย่างไร ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
สารต้องห้ามในการกีฬาแบ่งเป็นสารกระตุ้นออกฤทธิ์อันตรายต่อร่างกาย ผิดกฎหมาย ส่วนอีกกลุ่มถูกใช้ผสมเป็นยารักษาโรค เช่นยาชาเฉพาะที่ สารสเตียรอยด์ สารเหล่านี้ช่วยเพิ่มศักยภาพทางกายภาพของร่างกาย ทำให้มีความได้เปรียบคู่แข่งขัน มีความผิดตามข้อบังคับของโอลิมปิกสากล แต่มีข้อยกเว้น หากนักกีฬาบาดเจ็บ มีความจำเป็นต้องกินยารักษาอาการที่ผสมสารต้องห้าม แพทย์ประจำตัวนักกีฬาหรือประจำทีมต้องแจ้งด้วยเอกสารให้คณะกรรมการฝ่ายแพทย์ประจำการแข่งขันรับทราบ
เป็นยาที่ใช้ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาเลย เพราะว่าเราก็แค่อธิบายไปว่ายาเนี่ยใช้ด้วย indication หรือข้อบ่งชี้อะไร ซึ่งทางการกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาถึงแม้จะเป็นยาต้องห้าม แต่ถ้ามีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ก็ใช้ได้ ซึ่งผมก็มีความมั่นใจว่าคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือสมาคมแบดมินตันก็น่าจะมีบรรทัดฐานใกล้เคียงบรรทัดฐานเดียวกัน
สารกระตุ้นมีทั้งกิน ฉีดเข้าร่างกาย สามารถตกค้างในร่างกายตั้งแต่ 1 ชั่วโมงถึง 1 ปี ขึ้นอยู่กับชนิดของสารกระตุ้น ขั้นตอนการตรวจหาสารมีทั้งตรวจหลังการแข่งขันและนอกการแข่งขัน จะตรวจจากปัสสาวะหรือเลือด ทราบผลการตรวจประมาณ 6 สัปดาห์ ผู้เชี่ยวชาญการตรวจสารต้องห้ามคนนี้บอกว่า นอกจากยารักษาอาการที่นักกีฬาต้องระมัดระวัง การบริโภคอาหารก็ทำให้เสี่ยงต่อการตรวจพบสารกระตุ้นเช่นกัน
ยาตัวหนึ่งใช้เร่งเนื้อแดงในหมู มันเคยมีเคสนักกีฬาคนหนึ่งไปแข่งขันที่ประเทศหนึ่ง แล้วพบว่าพบยาตัวนี้ในระบบ แล้วก็ พบภายหลังว่าจริงๆเนี่ย นักกีฬาคนนั้นไม่ได้รับยาอย่างตั้งใจ แต่เป็นการทานเนื้อหมูในประเทศนั้น ซึ่งพบว่ามีสารตัวนี้ อยู่มากเกินกว่าค่าปกติครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตรวจสารต้องห้าม ย้ำถึงความสำคัญของแพทย์ที่ดูแลนักกีฬา โดยเฉพาะความรู้เรื่องสารต้องห้าม สารกระตุ้น หากนักกีฬาต้องเข้ารับการรักษา ต้องแจ้งด้วยเอกสารก่อนรับการตรวจสารกระตุ้น ปัจจุบันกีฬากลายเป็นอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตัวนักกีฬา หากมีความผิดพลาดโดยไม่เจตนา อาจทำให้ดับฝันในอาชีพนี้ วิภาปิ่นแก้ว ไทย PBS รายงาน